ขนลุก ชาวเน็ตขุดคลิปเปิ้ล ไอริณเคยแช่งใบเตยอาสยามถ้ายังไม่ขอโทษไปนอนหนุนแอร์เมสในคุกปมศึกเกาเหลาเมื่อ 9 ปีก่อนขนลุก เปิ้ลบอกย้อนกลับไปได้จะไม่พูด กำลังกลายเป็นเรื่องราวที่ทำให้โลกโซเชียลพากันแชร์สนั่น หลังมีคนไปขุดคลิปข่าวที่เปิ้ล ไอริณมีปัญหากับใบเตยอาสยามเมื่อ 9 ปีก่อน โดยศึกเกาเหลาที่เกิดขึ้นมีจุดเริ่มต้นมาจากการแสดงภาพยนตร์เรื่องหนึ่งที่เปิ้ลจะต้องเข้าฉากเลิฟซีนกับดีเจแมนทำเอาใบเตยควันออกหูขอให้ตัดฉากดังกล่าวออกจนเปิ้ล ไอริณออกมาประกาศศึกถ้าใบเตยไม่ยอมจบเปิ้ลก็ไม่จบเหมือนกัน ล่าสุด 11 พฤษภาคม 2566 เต๋าทีวีพูลมีการออกมาพูดถึงเรื่องนี้ผ่านทางช่อง YouTube Big Bear Channel โดยนำคลิปสัมภาษณ์ในอดีตของเปิ้ล ไอริณมาให้ชม ซึ่งการสัมภาษณ์นี้ทำเอาเต๋าขนลุกกับประโยคที่เปิ้ลฝากถึงคู่กรณีอย่างใบเตยว่า ถ้าเขายังไม่หยุดไม่ออกมาขอโทษเปิ้ลได้ไปนอนหนุนแอร์เมสในตารางแน่นอนค่ะฝากไปบอกด้วยนะคะพอฟังจบเต๋าถึงกับลั่นว่าเปิ้ลอย่ามาสาปกูนะ อย่างไรก็ตามเปิ้ล ไอริณได้เปิดใจถึงเรื่องราวในอดีตที่ผ่านมาว่าถ้าย้อนกลับไปได้ก็จะไม่พูดประโยคดังกล่าว ยอมรับว่าตอนนั้นจิตใจค่อนข้างอ่อนแอ เพราะเจอหลายเรื่องมาก ทั้งโดนยกเลิกงานโดนผู้ใหญ่ต่อว่า ทั้งๆที่ไม่ได้ทำอะไรผิด ตอนนี้ถ้าย้อนกลับไปได้ก็ไม่คิดพูดไม่สาปแช่งใครอยากส่งคลื่นพลังงานดีๆให้คนมากกว่า